สวัสดีครับจันจันนะครับอ่ามาเดี๋ยวคลิปนี้เป็นปฏิบัติการที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบอุณหภูมิหัวฉีดกัน โอเค ก็อุณหภูมิหัวฉีดเดี๋ยวเราจะปริ้นตัวนี้นะครับ Temperature Tower เนาะขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากครับ เปิด Temperature Tower ขึ้นมา งั้นเดี๋ยวจันไปที่โปรแกรม Cura นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็ กดที่ตัวชิ้นงานนะครับ คลิกซ้ายนะ แล้วก็กด delete ไปได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็เปิดตัว temperature tower ขึ้นมา ก็ไปที่ extension ไปที่ part for calibration แล้วก็หา temp tower นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ พี แอล เอ temp tower อ่า พอเราเปิดขึ้นมาก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเห็นรูปก็กดตรงนี้ prepare อ่ามันจะมี prepare preview นะครับ เรากด prepare นี่แหละ มันก็จะเป็นรูปชิ้นนี้เนาะ เวลาจะใช้โปรแกรม Cura นะครับ ซูมเข้าซูมออกใช้ลูกกลิ้งนะ แล้วก็เวลาที่จะแพนนะครับ ใช้คลิกซ้าย เออไม่ใช่โทษที เวลาที่จะหมุนใช้คลิกขวา เวลาที่จะแพนให้กดลูกกลิ้งลงไปตรงๆ แล้วก็แพนนะครับใช้ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เวลาที่เราจะพิมพ์นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันคือการแบบทำเป็นตัว tower นะหอคอย แล้วมันก็จะมีค่าตรงนี้บอกว่า พี แอล เอ ตรงนี้ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ค่อยๆ ลดลงไปทีละ ห้า ทีละ ห้า ทีละ ห้า จนไปถึงข้างบนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับนั้นก็เดี๋ยวมันจะต้องมีการ setting ว่า ช่วยทำอุณหภูมิลดลงทีละ ห้า ให้ด้วยนะเว้ย อะไรเงี้ย อ่ะ แต่เบื้องต้นเราใส่ตรงนี้ก่อนแล้วเรากด slice ก่อนเลยครับ พอเรากด slice นะ ให้กด preview นะครับ แล้วให้นับจำนวนชั้นทั้งหมดนะครับ จดค่าตัวนี้ไปเนาะ ในชีตจันจะใช้ค่าตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดค่าไม่ตรงกันก็ ก็มันตรงแหละ เออ สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เป็นจำนวนชั้นทั้งหมดนะ ในชีตจันจะเขียนว่าเป็นหาก่อนนะ ที หนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะตรงนี้ช้าๆหน่อยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเรียน อ่า แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะ ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ตรงนี้คือชั้นที่ห้า สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ชั้นที่ห้าเริ่มมีเสามาละ กดเครื่องหมายลง ชั้นที่สี่ไม่มีเสา นั่นแปลว่าชิ้นงานตรงนี้ครับ ส่วนของฐานน่ะคือสี่ชั้น โอเคนะ ส่วนของฐานคือสี่ชั้น ทีนี้เราคำนวณนิดนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูชีตเลยละกัน เรามีฐานนะครับ ทั้งหมดอยู่สี่ชั้น เรามีจำนวนการพิมพ์ทั้งหมดอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ชั้น เราทำการเปลี่ยนแปลงค่าทั้งหมดอยู่ เก้า ค่าอุณหภูมิ ดังนั้นน่ะ เราต้องมานั่งคำนวณว่าในแต่ละชั้นของในแต่ละอุณหภูมิเนี่ยใช้ทั้งหมดกี่ชั้น สูตรก็ง่ายๆนะครับ เอาตัว total อ่า นี่นะ เอา total ลบด้วยตัว base นะครับ ตัวฐาน แล้ววงเล็บเนี้ยจับหารด้วย n ก็คือจำนวนของของอุณหภูมินะครับ ดังนั้นก็จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ สี่ แล้วก็หารด้วย เก้า นะครับ โอเค จะได้ทั้งหมดอยู่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า ชั้น เป็นเลขไม่ลงตัวนะ เราจะไม่เอาเลขนี้ไปปริ้นนะครับ เราจะต้องทำการปัดเลขให้เป็นเลขลงตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปปรับไซส์ของตัวชิ้นงานนะ อ่า อย่างเช่นในเคสเนี่ยอาจารย์ปัดให้เป็นเลขลงตัวคือ สี่สิบสอง ชั้น อาจารย์ตั้งตัวนี้เป็น แอล สอง นะครับ อันนี้เป็น แอล หนึ่ง เนาะ ครั้ง ครั้งแรกนะครับ ที่เป็นเลขไม่ลงตัว อาจารย์ตั้งตัวนี้เป็น แอล สอง จะได้คำนวณง่ายๆนะครับ พอเราเซตตัวนี้เป็น แอล สอง ว่า สี่สิบสอง ชั้นนะ ให้เราคำนวณจำนวนชั้นรวมใหม่นะครับ เป็น ที สอง วิธีการก็คือเอา สี่สิบสอง เนี่ยไปคูณด้วย เก้า เป็นค่า n นะครับ อ่า นี่นะ เอา สี่สิบสอง ไปคูณ เก้า แล้วบวกด้วย สี่ ก็คือจำนวนฐาน ดังนั้นก็จะได้เป็น อ่า total ตัวใหม่ก็คือ สามร้อยแปดสิบสอง นะครับ ทีนี้เราเอาตัว total ตัวใหม่เนี่ยครับ ไปจับหาร total ตัวเก่าเนาะ ดังนั้นก็คือการเอา อ่า เนี่ยครับ สามร้อยแปดสิบสอง ไปจับหารด้วย สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หก เอา ร้อย ไปคูณนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าเราต้องไปปรับสัดส่วนภาพอะครับ ให้เป็น เราต้องไปปรับสัดส่วนของชิ้นงานในแกน Z ให้เป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ วิธีการก็ไปที่โปรแกรม Cura ครับ ลูกพี่ กดที่ชิ้นงาน แล้วกดตรงนี้มันจะมีปุ่มที่สองนี้นะครับ สเกลนะ พอกดสเกลให้เอาติ๊กออก ตรงนี้เอายูนิฟอร์มนี้ออก แล้วปรับแกน Z นะครับ ปรับแกน Z เดี๋ยวขอดูค่าลืมไปละ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดศูนย์หก ก็ปรับตรงนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดศูนย์หก แล้วกด Enter มันจะสูงขึ้นมานิดนึง โอเค คราวนี้เราก็ลองกดสไลด์ใหม่นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะ พอกดสไลด์ใหม่ก็ลองกด Preview ดูครับ อ่า ว่าค่ารวมเป็น สามแปดสอง ตามที่เราออกแบบไว้ไหม นี่นะครับ สามแปดสอง โอเค ส่วนฐานยังเป็น สี่ ชั้นเหมือนเดิมไหม สอง สาม สี่ ห้า โอเค สี่ ชั้นเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราได้ค่าที่เราต้องการแล้วล่ะ โอเค ฐาน สี่ ชั้นนะครับ ฐาน สี่ ชั้น ปรับค่าอุณหภูมิทั้งหมด เก้า อุณหภูมิ แต่ละค่าอุณหภูมิเนี่ยจะกินพื้นที่ทั้งหมดอยู่ สี่สิบสอง ชั้น โอเคนะ เริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ลดลงทีละ ห้า โอเคไหม คราวนี้เราก็ไป setting ตัวนี้ครับ เราไปที่โปรแกรม Cura เนาะ ไปตามนี้เลยนะ ไปตามนี้เลย โอเคอาจารย์พาไปอย่างนี้ ไปที่ extension นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ post processing แล้วกดตรงนี้นะครับ modify G code ตรงนี้นะ อ่ะ คลิปนี้นานหน่อยขออภัยนะครับ เอาให้จบไปเลย แล้วเรากดตรงนี้นะครับ add script นะครับ แล้วหา temp fan tower นะครับ นี่ตรงนี้ โอเค ทีนี้เราค่อยๆใส่ทีละค่านะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ อ่า จริงๆ เราเอาเมาส์ไปจิ้มมันก็จะขึ้นแล้วนะ เออ อ่านเองก็ได้นะครับ อันนี้คืออุณหภูมิเริ่มต้น สองร้อยยี่สิบ องศา อันนี้อุณหภูมิที่ลดลงนะครับ ก็ลดลงทีละ ห้า องศา มันเป็นเครื่องหมายลบห้านะครับ อ่า ตัวนี้คือจำนวนชั้นของแต่ละค่านะครับ เมื่อกี้เราใช้เป็น สี่สิบสอง ชั้น ก็แก้ค่าตรงนี้เป็น สี่สิบสอง นะครับ อันนี้คือ change layer offset ก็คือจำนวนชั้นของฐานนะครับ เมื่อกี้เรา สี่ ชั้นนะครับ เป็นฐาน แล้วก็แก้ตรงนี้เป็น สี่ อ่า ส่วนตัวนี้บอกว่า ไม่ต้องกดเครื่องหมายถูกตรง active fan ก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องกดนะ ถ้ากดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ลองเอาเมาส์ไปจ่อดูครับ นี่ก็เราก็อ่านเอาเนาะ พอทำเสร็จปุ๊บกด close นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีเครื่องหมายตรงนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ จุ๊บๆเนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้นะ มันจะขึ้นเตือนบอกว่าตอนนี้เนี่ยใช้สคริปต์อยู่นะครับ คราวนี้เรากดสไลด์อีกทีครับ โอเค โอ้ ลืมเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อก่อน อ่า เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะ ที่เดิมนะครับ นี่นะ ตรงนี้นะ อ่า สมมติตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น Temp Tower ก็ได้นะครับ เออ เดี๋ยวตอนไฟล์มันไปอยู่ใน thumb drive เนี่ย เราจะได้ เราจะได้เลือกถูก Temp Tower นะ แล้วเราก็เซฟครับ นี่มันก็จะขึ้นตรงนี้เนาะ temp tower dot g code อ่ะ เราก็เซฟนะครับ แล้วเราก็ไฟล์เนี้ยไปปริ้นนะ ไปปริ้น ตอนที่ปริ้นเสร็จนะครับ อ่า เดี๋ยวจันให้ดูนะ จันปริ้นมาแล้วล่ะ อ่า เราก็ลองดูนะครับว่าอุณหภูมิค่าไหนเนี่ยเป็นค่าที่เราคิดว่าผลการพิมพ์มันดีที่สุด อ่า เวลาดูก็พยายามดูรอบๆนะครับ ดูรายละเอียด เช่น ความเรียบร้อยของงานพิมพ์ ขุยต่างๆนะครับ แล้วก็ลองดูย้อนเข้าไปแบบข้างใต้ไอตัว tower หน่อย เพราะว่าบางครั้งความไม่เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะไปโผล่ให้เห็นตรงด้านใต้นะครับ อ่า แล้วก็ดูตรงเนี้ยความยุ่ยของขอบความอะไรเงี้ยครับ ลองดูนะ เออ ประมาณนี้นะ ก็เสร็จแล้วก็เลือกเอานะครับว่าอุณหภูมิที่คุณคิดว่าดีที่สุดของคุณเนี่ย ของนักศึกษาเนี่ย มันคืออุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ อ่า ในชีตจันเขียนโน้ตเอาไว้ว่าในการ test ของอาจารย์นะ จะเลือกอุณหภูมิที่ดีที่สุดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เขียนโน้ตเอาไว้ให้ตรงนี้ว่าอย่างไรก็ตาม สภาวะการพิมพ์ที่ต่างกันตัวอย่างเช่น วัสดุที่ใช้พิมพ์ ห้องที่เราทำงานกันอยู่นะครับ มันต่างกันเนาะ มันค่าพวกนี้มันก็มันก็ย่อมต่างกัน ดังนั้นก็ให้ใช้ค่าของตัวเองนะครับ ไม่ต้องใช้ค่าของอาจารย์ อันนี้อาจารย์แค่จดเอาไว้ กันลืมเฉยๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบอุณหภูมิของหัวฉีดนะครับ ไว้เดี๋ยวมาต่อกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ